ดีก้มหน่อยก้มหน่อย ทำสักคนละ200สิวัดไหนก็ได้ดีไหมให้เจ้ากรรมนายเวรไป แม่อธิษฐานให้เรารวยๆสิใช่ไหมทำที่วัดอ่ะต้องอธิษฐานด้วยนะ เจ้ากรรมนายเวรมดแมวหมูปวกเด็ก อสุรกายที่โหงเจ้ากรรมทั้งหมดสินแสเขาจดให้แล้วนะ รวยๆดิรวยๆรวยๆทุกคน พาแบ่งมั้ยพาแบ่งมั้ยที่เราจะอธิษฐานให้รวยๆเอา แบ่งมั้ย แบ่งแบ่งแบ่ง เดินไม่ต้องจับนะ เทไปทั้งตัวแล้วนะ ทั้งหัวจรดเท้าเลย อัดพลังให้แล้วไม่ต้องจับไม่ต้องจับ ให้เขาลุกของเขาเอง ดี แขวนไว้ ไม่ต้องจับ เขาจะได้หายให้เขานึกว่าเขาอยู่คนเดียวที่บ้านตอนนี้อย่าไปจับ เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้ารับพลังไป ก็เป่าให้ทั้งตัวไม่ต้องกลัวหรอกที่นี่เราช่วยสุดฝีมืออยู่แล้ว เป็นไง จากประคองไม่ต้องประคองแล้ว เดินมาพี่ โอเคไหม happy แล้วนะ ถึงหน้าขาเคาะหน่อยเคาะหน่อยเคาะหน่อย เคาะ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 หน้าขาหน่อย เดินไปไหม ได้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  เอ้าหันหลังไปนู่น0 ถึง 100ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ร่างกายเราน่ะ
70 80แล้วค่ะ
หายไวๆนะนี่ท่องพันโลยาพันโลยาไว้
จ้ะ
พันโลยาท่องไว้ นู่นขอพรดีๆจะได้หายไวๆรีบไปทำบุญนะวันสองวันรีบไปทำเลยนะอย่าช้านะมาห่วงเหลือเกินเนี่ย เอาเคาะให้เคาะไปไหนคนสุดท้ายแล้วมาเอาใส่เขาแหวนนี่ตอนนี้ จะเป็นตรงไหน เป็นอะไร เสริมใช่ไหมเอาด้วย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  ขอพรนะขอพรพระร่ำรวยนะ รวยนะรวยเยอะๆนะต้องไปท่องเงินล้านไว้ก็ดีนะต้องเป็นเปล่า ต้องเป็นหนุ่นท่องพันโลยาไปด้วยนะสัมมาสัมพุทธศาสตร์ก็ท่องไปดู เอ้ารวยเยอะๆรวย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  เดิน เป็นไงลงกันนะ ลงทั้งตัวนะ มา
เดินทางปลอดภัยพี่เดินทางปลอดภัย
ใช้มือมา ปั๊บ เป็นไงลงไหม ทำดู
โอ้
โอ้อะไรอ่ะ หายไหม
เหลือนิด
งงงง หายได้ไงงงมา ค่อยๆอีก
รู้สึก นิด
นิดเดียวนะ เอากำดู เป็นมากี่ปีแล้วน่ะ
หนูยืน
ไม่กี่เดือนเนี่ย
คน จะมองไม่เห็น
เจ็บในข้อ
หายยัง
80% 70%นิดๆอีกหน่อย
ดีแล้ว ไปทำบุญไปนะวัดไหนก็ได้นะ จ้ะ เอาดีดีดีสร้อยมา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  เป็นไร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 
สลับข้างขวาค่ะชาขาขวาเป็นสลับ
ฮะ ฮะ
มีปัญหากับเรื่องเงินทองโกงกันนะคะ
นู่นนู่นไปขอพ่อร่ำรวยเลยให้ท่านไปช่วยเรานะ
ทำคุณใส่ใช่
สำเร็จแล้วก็ไปถวายลูกชิ้นปิ้งท่านบ้างนะที่บ้านน่ะ เรียกท่านมากินนะเอาขึ้นลูกชิ้นปิ้งไว้ที่บ้านนะลูกชิ้นหมูนะ มีอะไรก็บอกเล่าท่านที่ชอบกินลูกชิ้นหมู สำเร็จแล้วก็ไปขึ้นที่บ้านเราเองเรียกท่านมากินนะบอกพ่อร่ำรวยมากินลูกชิ้นหมูด้วย
ไม่ถูกเอาให้แม่ด้วยน้ำมัน
อ้าวเดี๋ยวดูลงไหม เดินเดิน เป็นไง 1 ถึง 100ร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว 80ดีแล้วเนาะ